สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ชัดเจนเลยครับ Toyota Corolla Altis นะครับ แท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หนึ่งจุดหก นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นั่นแหละครับ ถ้าท่านชอบและสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ เขาเปิดมา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งมาว่ารถใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ครับ ช่วงล่างใช้งานได้อยู่ครับ ที่เหลือใครชอบถูกใจถูกตาหาไว้ใช้งาน ก็ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ สำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนะครับ สำหรับการจะใช้แท็กซี่ปลดป้ายต้องมีความเข้าใจด้วยนะครับ ในราคาแบบนี้เราจะได้ทรงนะครับ ได้ปี ส่วนของการซ่อมบำรุงก็ดูแลง่ายครับ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับตอนที่เราไปคัดรถนะครับ ฉะนั้นถ้าเรามีเพื่อนหรือช่าง ถ้าพาไปด้วยได้ก็ดีนะครับ ไปช่วยตรวจสอบก็จะทำให้ท่านมั่นใจในการที่จะนำรถไปใช้นะครับ ก็ถือว่าได้ทรงนะครับ อะไหล่ดูแลไม่แพงนะครับ ฉะนั้นคัดรถดีๆนะครับ ตอนที่เราไปเช็คตรวจสอบสภาพให้เรียบร้อยนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่มีความเข้าใจเรื่องเครื่องยนต์ หรือคนที่มีความเข้าใจเรื่องแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ หาไว้ใช้งานในราคาแบบนี้ก็เจรจาต่อรองกันดูนะครับ สภาพรถโดยประมาณคือประมาณนี้นะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนที่จะไปดูด้วยนะครับ เพราะไปแล้วมันไม่เนียนอยู่แล้วครับ ชัดเจนเลยครับว่าสีเนี่ยตีว่าสีสาดมาให้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ที่แจ้งก็คือหาไว้ใช้งานก็กว้างอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานง่าย ทีนี้เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติช่วงล่าง ผมคำนวณเลยว่าต้องมีบ้างครับ ต้องไปเก็บทำแน่นอน แต่ต้องประเมินครับว่าราคาแบบนี้ท่านชอบและไหวและเข้าใจหรือเปล่านะครับ ลองเช็คลองคำนวณตัดสินใจดูนะครับ ผมเห็นว่าน่าจะเกิดประโยชน์เผื่อสมาชิกมีความรู้เกี่ยวกับงานแท็กซี่ปลดป้าย หรือมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์นะครับ ใช้ altis อยู่แล้วก็น่าจะถูกใจถูกตานะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ เอกสารเล่มพร้อมนะครับ พร้อมโอนทุกอย่างถูกต้องกฎหมายหมดนะครับ